อ่ะคุณจิรัฏฐ์สวัสดีครับ
คุณจิรัฏฐ์สวัสดี
สวัสดีครับ
ได้ยินแล้วนะครับ
ได้ยินแล้วครับชัดเจนครับคุณจิรัฏฐ์ครับ
ครับ
ไม่ได้ไปดูสัปเหร่อใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ไปดูครับ
โอเคโอเคโอเคแซวแซว
ครับ คุณจิรัฏฐ์วันนี้
อ่ะ ครับ
บรรยากาศในห้องประชุมสภาเองก็ เรียกว่าหลายคนก็ดูคุณจิรัฏฐ์ปราศัยอภิปรายนะครับก็บอกว่าแหมก็เต็มไปด้วยข้อมูลผสมกับอารมณ์นิดนึง
อืม
ถามจริงๆตอนนี้รู้สึกเสียใจไหมเนี่ยที่โดนคว่ำเนี่ยเขาไม่ผ่านให้เนี่ย
ก็จริงๆผิดหวังครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ คือเราชนะเลือกตั้งมาด้วยข้อนี้ครับด้วยนโยบายข้อนี้ครับเพื่อไทยก็ได้เสียงมาตั้ง140คนก็ด้วยนโยบายนี้เหมือนกัน
อืม อืม
ถึงเวลาที่เรา จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยก็มี ประเด็นเยอะแยะไปหมดมีปัญหาติดนู่นติดนี่เต็มไปหมดต้องศึกษาต้องอะไรอีกเต็มไปหมดเลยก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไม
ครับ
คือการข้ามขั้วนี่มันแลกมากับอะไรที่สำคัญหลายอย่างนะครับ มันมีราคาที่ต้องจ่ายสูงเหมือนกัน
ครับ มีข้อสังเกตอย่างไร
ก็ผิดหวังครับที่ผิดหวัง
มีข้อสังเกตอย่างไรไหมครับกับการที่ครั้งหนึ่งมีข้อสังเกตว่าเพื่อไทยเองก็เคยพูดโดยเฉพาะการประชุมครม.ครั้งแรกบอกจะผลักดันเรื่องนี้แต่เวลาล่วงเลยมาถึงวันนี้ สิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นในการอภิปราย ในสภาผู้แทนราษฎรวันนี้กลับกลายเป็นมันไม่เป็นไปตามที่พูด มีข้อสังเกตเรื่องนี้ไหม
คือ ประชาชนไม่ใช่ลูกอะครับ เหมือนที่ครูมานิตพูดครับประชาชนไม่ใช่ลูกนะครับ
อืม
ทำไมไม่เข้าใจทำไมมองประชาชนเป็นลูกอะ แล้วก็ประชาชนต้องไม่รู้ต้อง คือพูดง่ายๆคือประชาชนต้องโง่กว่าผู้แทนราษฎรเหรอครับถึงไม่มีปัญญาที่จะร่างกฎหมายเป็นของตัวเองอะ
อืม
อืม
ต้องมีนักกฎหมายต้องมีอะไรเข้าไปคือผมไม่เข้าใจว่าแล้วเราจะมีประชาธิปไตยไปทำไมครับ
อืม
อืม
เราบอกว่าการเลือกตั้งสสรมาจากคนไทยทั้งประเทศแบบ 100% เลย มันขัดหลักการตรงไหนครับ มันก็เป็นสิ่งที่เราหาเสียงกันมาไม่ใช่เหรอครับ
อืม ครับ
พรรคเพื่อไทยก็เคยยื่นญัตติแบบนี้นะครับก่อนหน้านี้ตอนรัฐบาลที่แล้ว แล้วถึงเวลาที่ทำจริงทำไมมันทำยากเย็นแสนเข็ญนโยบายที่แถลงออกไปเนี่ยมีข้อความเขียนไว้แค่สองบรรทัดสั้นๆเองครับเรื่องนี้เรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญแล้วก็บอกว่าจะไปจัดทำรัฐธรรมนูญในรัฐสภาอีก ก็หมายความว่า แล้ววันนี้ทุกคนหลายคนก็จะลุกขึ้นมาอ้างว่าทำแบบนี้เดี๋ยวต้องไปเข้าสว สวก็ไม่ให้ผ่านอีก
อืม
อ้าวแต่ว่านโยบายเขียนว่า จะจัดทำรัฐธรรมนูญในรัฐสภา มันก็ต้องผ่านสวอยู่แล้วป่ะครับ คือเพื่อไทยนั่นแหละยื่นดาบให้สวแต่แรกแล้ว
อืมครับ
อืม
แล้วผมไม่เข้าใจว่าศึกษาอะไรครับไปศึกษาอะไรครับศึกษาทำไมด้วยครับ
ครับ
ศึกษาเรื่องอะไรยังไม่รู้เลยครับเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจว่าศึกษาอะไรแล้วมาหาว่าเราไม่ยอมเข้าไปร่วม
อืม
คือ
อืม
เราไม่เข้าไปเพื่อที่จะเป็นข้ออ้างว่านี่ไงก้าวไกลก็มาร่วมแล้วและมีแค่เสียงเดียวอยู่ในนั้นไม่รู้จาก 30-40 คน
อืม
ซึ่งทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็ต้องออห่อหมกกันไปอย่างนั้นเราไม่เข้าไปมีส่วนร่วมกับไอ้กระบวนการนี้แน่ๆครับกับละครฉากนี้ละครเรื่องนี้แน่ๆ
ครับครับคุณจิรัฏฐ์วันนี้เท่าที่ฟังตลอด5ชั่วโมงที่มีการ พูดกันทั้งสองฝั่งเนี่ยคุณจะคิดว่าอะไรคือเหตุผลสำคัญอะไรคือ สิ่งที่เขาพูดแล้วเขาสื่อสารกันมาที่เขาถึงไม่ให้ผ่านฮะ
ก็ จริงๆแล้วมันไม่ได้คือต่อให้มันผ่านก้าวไกลก็ไม่ได้หน้านะครับเพราะมันต้องผ่านกันทางสภา แล้วการที่เห็นรัฐบาลตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษาอะไรเนี่ย แล้วก็ไปโยนให้คณะกรรมการชุดนี้รับผิดชอบทุกอย่างรับผิดชอบรัฐธรรมนูญในประเทศนี้กฎหมายสูงสุดในประเทศนี้ โดยที่ ฟังไปฟังมาเนี่ยไม่ต้องการให้มีสสรแบบเลือกตั้ง 100% ละหลายคนพูดวันนี้เลยนะครับว่า
อืม
สัดส่วนต้องไม่ใช่ 100% อ้าวแล้วมันจะเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนได้ยังไงอีกครับ
อืม
อย่างนี้ทำประชามติไปก็แค่ทำเพื่อถามประชาชนว่าโอเคไหมที่จะมีสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแค่นี้นะ แล้วที่เหลือก็มีโควต้าของคนนู้นคนนี้ที่ จะให้ใครมานั่งก็ไม่รู้อีก
อืม
คืออย่างนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่พูดกันไว้ด้วยและไม่ใช่ว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่รู้เรื่องประชาธิปไตยมันเป็นยังไงนะครับไม่รู้เรื่องหลักการอะไรไม่ใช่นะครับเพราะพวกเขาก็รู้ดีนะครับแค่เจตนาจะไม่ทำเท่านั้นเอง
ครับฟังจาก เหตุผลที่ฝั่งสสรัฐบาลอภิปรายมาในมุมมองคุณจิรัฏฐ์คิดว่าเหตุผลไหนหรือข้อใดที่ฟังแล้ว รู้สึกไม่เห็นด้วยมากที่สุดกับประเด็นที่เขาชี้แจงมาต่อการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย แบบรับไม่ได้เลยอ่ะมีไหม
อ๋อมีอยู่เรื่องนึงครับที่ทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยครับ
ครับ โอเค
เห็นด้วยกับหลักการนะ ไม่คุณไม่ได้เห็นด้วยกับหลักการ อันนี้ผมไม่เห็นด้วยคุณไม่ได้เห็นด้วยกับหลักการแต่ทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยว่าคุณเห็นด้วยกับหลักการ
อ่า
แต่ไม่เห็นด้วยกับญัตตินี้อ้าว แล้วมันก็แปลว่าคุณไม่ได้เห็นด้วยกับหลักการไง เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเห็นด้วยกับหลักการนี่ไม่จริงเลยครับเพราะถ้าเห็นด้วยกับหลักการหลักการมันว่าด้วยการให้ประชาชนเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญของตัวเอง
อืม
นั่นคือหลักการที่เสนอวันนี้แล้วถ้าคุณบอกไม่เอาคุณก็ไม่เห็นด้วยไงแล้วคุณจะบอกคุณเห็นด้วยกับหลักการได้ยังไง คือมันยากอะไรครับแค่จะให้สสรไปทำรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐบาลไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับรัฐบาลก็บริหารด้วยสิครับ เนี่ยจะไปทำดีลเรือดำน้ำจะไปทำเงินดิจิตอลอะไรก็ไปทำสิครับมันไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลไงครับมันเรื่องของสสรที่ประชาชนเขาเลือกมา
อืม อืม
แล้วก้าวไกลก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับสสร จะกลัวประชาชนทำไมผมไม่เข้าใจทำไมเราถึงไม่ไว้ใจประชาชนของเรา
อืม ครับมันมีข้อสังเกตหรือชุดข้อมูลในการอธิบายเรื่องนี้อยู่ข้อหนึ่งถามคุณจิรัฏฐ์เขาบอกว่าการที่
อืม
รัฐบาลเองไม่อยากจะไปสู่การทำประชามติ หรือมีความพยายามในการสกัดหรือยื้อส่วนนี้เป็นเพราะว่า ถ้าไปสู่กระบวนการนี้จริงๆจะรู้ว่า เมื่อเข้าสู่การเลือกตั้งจริงเนี่ยมันอาจจะ แพ้ให้กับ คะแนนจากฝั่งก้าวไกลหรือเปล่า มันมีข้อสังเกตลักษณะประการอย่างนี้อยู่
คือก้าวไกลเนี่ยเราทำงานในสภานะครับต่อให้มีคนที่
อืม
นิยมชมชอบก้าวไกลไปลงสมัครเป็นสสร แล้วประกาศตัวเลยเนี่ยว่าชอบก้าวไกล
อืม
มีแนวคิดเดียวกับก้าวไกลแล้วได้รับเลือกมาจากประชาชนเยอะกว่า คนอื่นนะครับ
อืม
แล้วทำไมยอมรับไม่ได้ครับ ก็ประชาชนเขาต้องการแบบนี้ครับ นี่ครับมันต้องเห็นหัวประชาชนก่อนครับถ้าเห็นหัวประชาชนแล้วเราจะรู้ว่าโอเคเขาอยากได้แบบนี้ แล้วจะไปมาขวางอะไรเขาครับ
อืม
ครับ
สรุปคุณทำงานให้ประชาชนจริงหรือเปล่าคุณเห็นว่าประชาชนมีอำนาจสูงสุดในประเทศนี้จริงหรือเปล่า
อืม ครับ
ครับครับคุณจิรัฏฐ์เหตุผลหนึ่งที่ผมได้ยินเขาพูดกันและผมเข้าใจว่าคุณจิรัฏฐ์เองก็คงฟังอยู่เรื่องของคณะกรรมการศึกษาแนวทางทำประชามติที่มีคุณภูมิธรรมเป็นหัวหน้าชุดหรือเป็นประธานเนี่ย เขาให้เหตุผลว่ากรรมการชุดนี้เนี่ยทำงานอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ทำอะไรครับผมอยากรู้เหมือนกันศึกษาอะไรครับไม่เข้าใจครับแค่คือศาลรัฐธรรมนูญเขากำหนดว่าจะต้องถามประชาชนก่อนถ้าจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
เออ
ต้องไปทำประชามติก่อนก็ศาลรัฐธรรมนูญเขาก็บอกมาอยู่แล้วครับ แล้วไปศึกษาอะไรครับศึกษา
อืม
จะได้แบบได้รับความเห็นจากรอบด้านจากทุกฝ่ายจริงๆ
อืม
คือเลือกตั้งสสรมันเลือกทั้งประเทศอ่ะ ไอ้คำว่าทั้งประเทศเนี่ยมันไม่ใช่ทุกฝ่ายครับ
อืม อืม
ไอ้คำว่าทุกฝ่ายของรัฐบาลคืออะไรครับ เราจะให้มีการเลือกตั้งสสรทั้งประเทศนะครับทั้งประเทศเนี่ยมันคือทุกฝ่ายจริงๆมันเยอะกว่าทุกฝ่ายที่คุณพูดอีกอะ
ครับ ครับ ครับฉะนั้น
แล้วศึกษาอะไรครับ
step ที่เกิดขึ้นคือในมุมคุณจิรัฏฐ์หมายความว่าชุดกรรมการชุดนี้ไม่มีความจำเป็น สามารถทำประชามติได้เลยถูกไหม
คือ มันเป็นลิเกเล่น เอาฉากหน้าเท่านั้นแหละครับแค่จะยื้อเวลาไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง
อืม
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต่อให้ทำเลือกตั้งสสรไปเสร็จ
อืม
แล้วก็สสรเริ่มทำงานแล้วเนี่ยก็มีโหใช้เวลาอีกเป็นปีๆนะครับ เผลอๆ2 ปี 3 ปีกว่าจะเสร็จนะครับ คุณก็ทำงานบริหารในรัฐบาลไปสิครับไป
อืม
ยุ่งอะไรครับไม่เข้าใจ จะไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรที่มันเป็นควรจะเป็นของประชาชนเขาอะมันเป็นอำนาจของประชาชนเขาอะคืออำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญนะครับ มันต้องเป็นของประชาชนนะครับ
อืม
คือเวลาที่ต้องการจะฉีกรัฐธรรมนูญเนี่ย พอฉีกรัฐธรรมนูญเสร็จปุ๊บเขาก็ใช้อำนาจ รัฐประหารใช่ไหมครับในการ
อืม
สถาปนารัฐธรรมนูญของตัวเองอย่างที่ทำผ่านกันมาเนี่ย
ครับ
แต่อันเนี้ยถึงโอกาสที่มันเป็นของประชาชนจะได้ทำของตัวเองแล้วอะทำไมถึงไม่ยอมเราก็พูดกันมาตลอดว่ารัฐธรรมนูญ40ดีสุดดีที่สุดดีที่สุดที่เคยมีมาก็ใช่ครับก็มันมาจากประชาชนไงครับ ตอนนั้นก็สสรเป็นคนร่าง แล้วทำไมอันนี้ยอมรับกันไม่ได้
อืม
อืมเอ่อ ถามในมุมกลับมันมีคำอธิบายอยู่เหมือนกันจากในการประชุมวันนี้ผมก็นั่งฟังอยู่มีคำอธิบายบอกว่า หรือจริงๆมันควรต้องใช้วิธีแบบไทยๆค่อยเป็นค่อยไป ในการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยในการแก้ไขในการทำประชามติ มีความเห็นต่อ การร่างแบบไทยๆยังไง
คือตอนจ่ายเงินเดือนสสตอนจ่ายเงินเดือนรัฐมนตรีนี่ค่อยๆจ่ายได้ไหมครับ ผมไม่เข้าใจ
อ๋อครับ
จะเร็วจะช้านี่ไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญครับสำคัญที่จะทำหรือเปล่า
ครับ อ๋ออยู่ที่ความตั้งใจ อยู่ที่ความจริงใจ
ใช่ครับอยู่ที่ความตั้งใจอยู่ที่เจตนาถ้าจะให้เร็วมันก็ทำได้ครับจะให้ช้าก็ทำได้ครับ
อืม
ถ้าถอดรหัสจากสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้มันถอดรหัสอะไรได้บ้าง จากสิ่งที่เกิดขึ้นในการประชุมจากสิ่งที่เกิดขึ้นในการคว่ำญัตติของก้าวไกลวันนี้ในมุมคุณจิรัฏฐ์ถอดรหัสอะไรทางการเมืองได้บ้างเราจะเห็นอะไรจากเรื่องนี้ต่อไปนี้
คือสิ่งที่ผมคิดว่าจะได้เห็นก็คือเดี๋ยวเขาตั้งอนุกันขึ้นมาใช่ไหมครับผมก็ไม่รู้อนุไปศึกษาอะไรอีกนะครับก็ยังงงอยู่เหมือนกัน แล้วผมคิดว่าสิ่งที่ออกมาก็คือสสรไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง 100% แล้วก็
อืม
แย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นก็คือแก้แค่บางมาตราในสภา
ครับ
อย่างที่ นโยบายเขาเขียนเอาไว้ นั่นคือแย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้น ไม่ได้ทำใหม่ทั้งฉบับแน่ๆครับ
ครับ
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้
ครับแล้วก้าวไกลเองจากนี้ไปจะทำอะไรได้บ้างมากกว่านี้ไหมฮะ จะมีจุดเคลื่อนไหวอย่างไรต่อฮะ
คือ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะ ทำตามสัญญาที่เราหาเสียงไว้เนาะก็คือเราจะอยากทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับโดยสสรแล้วเราก็ใช้วิธีที่เรามีเครื่องมือที่มีในฐานะฝ่ายค้านนะครับก็คือยื่นเข้าสภาเป็นญัตติอย่างเงี้ยแหละแล้วก็หวังว่าจะเพื่อไทยหรือว่ารัฐบาลเนี่ยจะเอาไปทำต่อเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เพื่อไทยจะได้กลับมาสู่ร่องรอยประชาธิปไตยเหมือนเดิมสักที ต่อให้มันมี แรงกดดันอะไรก็ตามเถอะแต่เนี่ยท่านยอมรับไว้เนี่ยมันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้ท่านมีโอกาสเลือกจะกลับมา
อืม ครับ
อยู่ในรูปในรอยเหมือนเดิมอ่ะทำไมถึงไม่เอาไว้ผมก็ไม่เข้าใจสิ่งที่ก้าวไกลจะทำต่อก็คือก็คงต้องหาวิธีที่จะให้เกิดการทำประชามติต่อไปครับอย่างตอนนี้อาจจะต้องไปสนับสนุนร่างของประชาชนที่เสนอเข้ามา แต่ทีเนี้ยพออภิปรายกันวันนี้ว่ามีร่างครม.กำลังทำอยู่แล้ว
ครับ
คนอื่นไม่ต้องทำมันชนกันมันชนเอาอย่างนี้ร่างประชาชนก็ทิ้งเลยครับ อันนี้ผมก็รอดูอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
อืม
โอเคโอเค มีคำถามอยู่อีกชุดหนึ่ง อันนี้เป็นคำถามจากประชาชนเขาบอกว่าสังเกตช่วงหลังๆมาในสภาเนี่ยทุกเรื่องทุกญัตติที่ก้าวไกลเสนอ ถูกปัดตกหมดเลย โดยเฉพาะจากฝั่งเพื่อไทยก็จะชัดเจนในธงตรงนี้ว่าปัดตกหมด คุณจิรัฏฐ์อยู่ในสภา พอจะอธิบายเรื่องนี้กับคนที่เขาตั้งคำถามเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างฮะ
คือผมรู้สึกเหมือนตอน4ปีที่ผ่านมาครับ
ครับ
ก็เหมือนกันครับอะไรที่ฝ่ายค้านเสนอก็รัฐบาลก็ปัดตกหมดโดยที่ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรรองรับ เขาพยายามทำเหมือนกับว่าที่ฝ่ายค้านกำลังทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ฝ่ายค้าน มันเป็นหน้าที่รัฐบาลฝ่ายค้านไม่ต้องยุ่งไปตรวจสอบอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ใช่นะครับอยู่ในสภาเนี่ยเราก็ทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรเรายื่นญัตติเรามีสิทธิ์ยื่นญัตติมีสิทธิ์ยื่นแก้กฎหมายเสนอกฎหมาย
อืม อืม
ที่สำคัญคือเราจะปิดสมัยประชุมสภากันแล้วนะครับเนี่ยยังไม่ได้ผ่านกฎหมายสักฉบับเลย
อืม
แล้วก็
อืม
มีแต่กฎหมายของก้าวไกลเสนอเข้าไป
ครับ
ยังไม่เห็นมีกฎหมายของครม.ยังไม่เห็นมีกฎหมายของฝั่งรัฐบาลสักฉบับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ยื่นเข้ามา
อ๋อถ้าตั้งต้นแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้านับจากจุดแบบนี้สตาร์ทแบบนี้แล้วแสดงว่ามองถัดไปเนี่ยคุณจิรัฏฐ์โอกาสที่ กฎหมายบางฉบับที่รัฐบาลกับฝ่ายค้านอาจจะเห็นพ้องต้องกันออกคะแนนเสียงด้วยกันมันน่าจะยากแล้วใช่ไหม ถ้าเราสตาร์ทจากแบบนี้คือมันจะกลายเป็นปมอะไรในใจแล้วหรือเปล่าว่าเฮ้ยถ้าเป็นฝ่ายค้านกฎหมายเสนอมาไม่เอาถ้าเป็นรัฐบาลเสนอมาไม่เอาต่อให้เราจะชอบกฎหมายหรือว่าเห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนั้นก็ตามมันจะกลายเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เป็นไปได้ครับเพราะดูจากท่าทีเป็นไปได้แต่ว่าก็ต้องตอบสังคมให้ได้นะครับอย่างเช่นมีกฎหมาย
โอ้โห อ๋อ
จัดระเบียบราชการกลาโหม
อ่าฮะ
ที่เรายื่นเข้าไปเพื่อเพิ่มอำนาจให้ท่านสุทินเต็มๆให้รัฐมนตรีเต็มๆเลยโดยที่ไม่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกาที่ไหนไม่ต้องไปอ้อนวอน
อ่า อ่า
ขอมือจากใครเลยครับ
อืม
อำนาจจะมาอยู่กับรัฐมนตรีเต็มๆ ถ้ายื่นเข้าไปแล้วเพื่อไทยไม่ให้ผ่านเนี่ยมันยังไงครับเนี่ย
อืม
รัฐมนตรีตัวเองแท้ๆเนี่ย
อ่า อ่า
อืม
ครับ
อืมอืมครับ
โอเคโอเค
ครับคุณจิรัฏฐ์ผมขอวกกลับมานิดนึงเรื่องของประชามติเพราะว่าเมื่อกี้คุณจิรัฏฐ์บอกว่าเราก็จะเดินหน้าต่อก้าวไกลก็จะเดินหน้าต่อในการทำประชามติถ้าถึงจุดหนึ่งรัฐบาลเขาจะเชิญก้าวไกลเข้ามาร่วมกรรมการประชามติเนี่ย จะมาไหมฮะ
คืออย่างที่บอกครับเราไม่อยากเข้าไปร่วมถ้าเกิดมันเป็นกระบวนการที่เป็นการเล่นละครเฉยๆครับเพื่อดึงเวลายื้อเวลาอะไรก็ตามอ่ะคือมันมีอยู่แค่2อย่างเองครับก็คือ ให้ทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยที่การเลือกตั้งสสรมาจากประชาชนทั้งหมด กับให้แก้ไขรัฐธรรมนูญแค่บางข้ออันนี้ไม่ต้องมีประชามติเลยก็ทำในสภาหรือว่าถ้าจะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะแก้ทั้งฉบับนี่แหละแต่ให้มีสัดส่วนของการเลือกตั้งแค่ครึ่งนึงอีกครึ่งนึงเป็นจิ้มมาเลือกแต่งตั้งมาอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่แค่3 4 2 3ทางนี่แหละครับต้องศึกษาอะไรครับ
อืม
ผมไม่เข้าใจแล้วเราก็เลยไม่รู้จะเข้าไปมีส่วนร่วมกับกระบวนการที่มัน ไม่มันไร้สาระทำไมอ่ะ
อืมแต่
เดี๋ยวรอดูผลก็ได้นะครับว่าผลการศึกษาเขาจะออกมาเป็นยังไงศึกษากันไปไม่รู้กี่รอบแล้วครับเรื่องนี้
อืม
อืม แสดงว่าท้ายที่สุดในมุม คุณจิรัฏฐ์ถอดรหัสจากเรื่องนี้ก็คือดูแล้วกระบวนการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับยากแล้ว เกิดขึ้นได้ยากแล้วหรือแทบจะไม่ได้แทบจะไม่มีทางแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ
แก้ทั้งฉบับโดยประชาชนโดยสสรจากการเลือกตั้งเนี่ยผมว่ายากแล้ว
โอเค โอเคโอเค
หรือว่าถ้าเกิดว่าฟุกนะครับถ้าเกิดมันเป็นไปได้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
การเลือกตั้งสสรแบบ 100% มันก็จะเป็น 100% แบบ
อืม
ที่มันซิกแซกอะครับที่กำหนด
ครับ
เรื่องเขตเรื่องอะไรที่มันแบบไม่เป็นธรรมไม่คือไม่ครอบคลุมทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อันนี้ก็คิดในแง่ดีที่สุดแล้วนะครับ
ครับ
แต่เชื่อว่าคงไม่ใช่ 100% แน่ๆสสร
ครับถ้ามีหนึ่งคำถามอยากฝากอะไรถึงรัฐบาลไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้ เดี๋ยวถามให้
ก็จะทำหรือเปล่าครับที่สัญญากันไว้ครับ
โอเค
จะทำหรือเปล่าครับจะตระบัดสัตย์หรือเปล่าครับ
โอเค
คือถ้าจะตระบัดสัตย์เนี่ยก็พูดกันมาตรงๆมันจะได้ไปทำเรื่องอื่นกันอ่ะจะได้ไม่ต้องมาเล่นละครกันอยู่นี่เสียเวลาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเต็มไปหมดแล้วก็กินเบี้ยประชุมกันบานเบอะ
ได้ ครับ
อืม
โอเครับไว้ครับรับไว้เดี๋ยวถามให้นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณจิรัฏฐ์ กับการสัมภาษณ์วันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ